สวัสดีค่ะ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับสาวผู้ไททางช่องสาวผู้ไทหัวเจอติดดินคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้สาวผู้ไทพามาเบิ่งมะนัดค่ะพี่น้อง มะนัดสาวผู้ไท มะนัดหนาม อันนี้มะนัดพันธุ์บ้านๆ เฮาเด้อค่ะ เป็นมะนัดหนาม มะนัดน้อยค่ะ เพิ่งกำลังเป็นดอกเป็นหมากค่ะ กำลังจับค่ะ สาวผู้ไทพาย่างเบิ่ง ที่สวนยาง สาวผู้ไทปลูกเสื้อ แซมเสื้อยางนะคะ กำลังเป็นเนาะค่ะ โอ้ย หลายมื้อแล้วค่ะ ไม่ได้พบพ้อกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาวยูทูบนะคะ สาวผู้ไทการ ช่วงนี้สาวผู้ไทปลูกมันค่ะ ปลูกมันสำปะหลังอีกแล้ว สาวผู้ไทนะ เดี๋ยวสาวผู้ไทยังถ่ายคลิปลงอยู่ค่ะ สาวผู้ไทบ่ทันได้ถ่ายคลิป กำลังค่ะ กำลังเริ่มปลูกมันค่ะ สาวผู้ไทก็ปลูกใส่กระบะคือเก่าค่ะ มะนัดค่ะ อันนี้เป็นมะนัดหนามเด้อค่ะ มะนัดพันธุ์หวานก็ได้ค่ะ แต่มันมีทันเป็น ก็เลยพามาเบิ่งมะนัดพันธุ์หนาม พันธุ์บ้านๆ พันธุ์พื้นบ้านค่ะ สับปะรดค่ะ จับเกือบคู่ต้นเลยนะคะ แถวนี้เกือบๆ ทุกต้นเป็นหมากเลยนะคะ เกือบๆ ทุกต้นเลย ต้นเลยที่สาวผู้ไทเพิ่งปลูกกะมีทันเป็นค่ะ ต้นเลอปลูกได้ 2 ปีแล้ว ปีกายนี่ก็เป็นค่ะ เข้าปีที่ 2 นี่ก็เป็นค่ะ อันนี้คือปลูกแล้วค่ะ ปลูกแซมเสื้อวางยางค่ะ ยางสาวผู้ไท สาวผู้ไทมีกรีดหลายมื้อแล้วยาง สาวผู้ไทการค่ะ สาวผู้ไทการปลูกมันค่ะพี่น้อง โทษนะคะ ถ้ามือสั่น